บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ยี่สิบสี่เดือนกันยายน ในหัวข้อเรื่อง สิ่งใดๆและพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะครับ พระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมด ดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าผู้เป็นที่รัก เป็นที่ปรารถนา เป็นที่ยินดี และเป็นมงกุฎของข้าพเจ้า พวกที่รักของข้าพเจ้าจงยึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิด ข้าพเจ้าขอเตือนนางยูโอเดีย และขอเตือนนางสินทิเค ให้มีจิตใจปรองดองกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าขอร้องท่านผู้เป็นเพื่อนร่วมแอกแท้ๆของข้าพเจ้า ให้ท่านช่วยผู้หญิงเหล่านั้น เพราะว่าเขาได้ทำงานเพื่อข่าวประเสริฐเคียงข้างกับข้าพเจ้า และเคนเมน รวมทั้งคนอื่น ที่เป็นเพื่อนร่วมงานของข้าพเจ้า ซึ่งชื่อของเขาเหล่านั้นมีอยู่ในหนังสือชีวิตแล้ว จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีเถิด จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขแห่งพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านไว้ในพระเยซูคริสต์ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดู จงกระทำทุกสิ่งที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้ว และพระเจ้าแห่งสันติสุข จะทรงสถิตกับท่าน คุณผู้ฟังครับทุกเย็นของวันศุกร์นะครับ รายการข่าวที่ครอบครัวของเราดูจะสรุปท้ายรายการด้วยเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้รู้สึกเหมือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งตรงกันข้ามกับข่าวที่ผ่านมาทั้งหมด นะครับข่าวดีของวันศุกร์เมื่อไม่นานมานี้เป็นเรื่องของนักข่าวที่เคยทุกข์ทรมานจากโควิด สิบเก้า และได้รับการรักษาจนหายดีจากนั้นเธอได้ตัดสินใจบริจาคพลาสมา เพื่อจะมีโอกาสได้ช่วยคนอื่นที่ต่อสู้กับไวรัสนี้ นะครับในเวลานั้นยังไม่มีใครรู้ว่า แอนติบอดีจะมีประสิทธิภาพแค่ไหน แต่ในขณะที่คนจำนวนมากนะครับรู้สึกหมดหนทาง และแม้จะไม่ค่อยสบายใจกับการบริจาคพลาสมา ด้วยเข็มฉีดยา เธอรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนเพียงเล็กน้อยเพื่อผลตอบแทนที่อาจจะคุ้มค่า คุณผู้ฟังครับ หลังจากจบรายการในวันศุกร์นั้นนะครับผมและครอบครัว รู้สึกมีกำลังใจขึ้น พูดได้เลยว่ามีความหวังอย่างเต็มเปี่ยม นั่นคือพลังของคำว่า สิ่งใด ที่เปาโลอธิบายไว้ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ว่า สิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ นะครับเปาโลคิดถึงเรื่องการบริจาคพลาสมาอยู่หรือไม่ คุณผู้ฟังครับไม่ใช่เลย ท่านคิดถึงการเสียสละเพื่อผู้ที่ขัดสน หรือที่เรียกว่าการทำตามอย่างพระคริสต์อยู่ใช่หรือไม่ ผมมั่นใจว่าใช่ นะครับแต่ข่าวที่ให้ความหวังนั้นนะครับจะไม่ส่งผลอย่างเต็มที่หากไม่ถูกนำมาออกอากาศ เราได้รับสิทธิพิเศษในฐานะพยานถึงความดีเลิศของพระเจ้า ที่ได้เห็นแล้วก็ได้ยินถึงสิ่งใดรอบตัวเราแล้วให้เรา แบ่งปันข่าวดีนั้นแก่คนอื่น เพื่อพวกเขาจะได้รับการหนุนใจต่อไป คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า สิ่งใด ที่หนุนใจคุณในช่วงเวลานี้ และใครบ้างที่ควรจะต้องได้ยินเรื่องราวของคุณ และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์รู้ว่าเบื้องหลังของสิ่งใดที่ล้ำเลิศและควรค่าแก่การสรรเสริญนั้น ก็คือพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ และขอทรงนำให้ข้าพระองค์ ได้หนุนใจผู้อื่นผ่านเรื่องราว ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังสำนักงานหรือว่าทีมงานของเรานะครับผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง เจ็ดหนึ่งแปด ห้าหนึ่งหกหก ถึง เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดย พันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
อยากให้เธอได้ฟังด้วยหัวใจ สิ่งเล็กๆที่ให้กับเธอ คือความรักที่ฉันได้เคยพบเจอ รักแท้ที่อยากเสนอ ให้เธอได้รับฟัง อยากให้เธอได้รับการสวมกอด จากผู้หนึ่งที่เป็นความหวัง หลับตาลง ให้หัวใจเธอได้ฟัง ขอแค่โอกาสสักครั้ง ให้เธอได้เปิดใจ เพราะว่าพระเจ้ารักเธอจนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวเข้ามาในโลกนี้ แค่เธอวางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์จากนี้ และในเมืองสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่ฉัน อยากให้เธอรับรู้จากใจ อยากให้เธอได้ฟังด้วยหัวใจ สิ่งเล็กๆที่ให้กับเธอ คือความรักที่ฉันได้เค ยพบเจอ รักแท้ที่อยากเสนอ ให้เธอได้รับฟัง อยากให้เธอได้รับการสวมกอด จากผู้หนึ่งที่เป็น ความหวัง หลับตาลง ให้หัวใจเธอได้ฟัง ขอแค่โอกาสสักครั้ง ให้เธอได้เปิดใจ เพราะว่าพระเจ้ารักเธอจนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวเข้ามาในโลกนี้ แค่เธอวางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์จากนี้ และในเมืองสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่ฉัน อยากให้เธอรับรู้จากใจ เพราะว่าพระเจ้ารักเธอจนได้ประทานพระบุตร องค์เดียวเข้ามาในโลกนี้ แค่เธอวางใจพระองค์จะได้ชีวิตนิรันดร์จากนี้ และในเมืองสวรรค์ และนี่คือสิ่งที่ฉัน อยากให้เธอรับรู้จากใจ ของฉัน ให้เธอได้ลองเปิดใจ